กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown นะครับก็จะมีเรื่องราวของ Austin Theory ครับที่ป้องกันแชมป์ได้แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ออกมาปากกล้าขาแข็ง เรื่องราวของ Raquel Rodriguez นะครับที่คู่หูของเธอเนี่ย Liv Morgan ได้รับบาดเจ็บวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันแล้วก็เรื่องราวของ Bloodline ครับที่วันนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราต้องมาคอยดูกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยโรมันเลนโรมันเลนบอกว่าโคลัมเบียจงบูชาฉัน แล้วเควินโอเว่นกับเซมิเซนก็เปิดตัวออกมานะครับโรมันเลนบอกว่านี่มันยอดมาก ทุกๆคนเนี่ยตื่นเต้นและเนี่ยมันเป็นไปตามแผนของฉันที่พวกนายออกมาเนี่ยมีอยู่สองอย่างที่พวกนายจะต้องทำคือหนึ่งฉันจะกระทืบพวกนายและสองพวกนายจะต้องบูชาฉันหลังจากนั้นพวกนายจะทิ้งแชมป์เอาไว้กับพวกเรา เควินโอเว่นจะเข้ามาซัดหน้าโรมันเลนนะครับแต่ว่าเซมิเซนห้ามเอาไว้ก่อน โรมันเลนบอกว่าใจเย็นใจเย็น นายเอาแต่จะสู้ใช่ไหมฉันมีประสบการณ์อย่างมากในสายอาชีพนี้ทั้งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันทำพลาดไปก็คือการเสียเวลาให้กับนายเซมิเซน เซมิเซนบอกว่าฉันเองก็เสียเวลาเหมือนกันเสียเวลาที่ไม่เอาเก้าอี้ฟาดนายให้เร็วกว่านี้มันก็ผ่านไปสักพักแล้วที่ฉันได้สู้กับนายตอนแรกฉันมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะคุยกับนายนะแต่พอเวลาผ่านไปตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรที่จะต้องพูดกับนายอีกแล้ว ยกเว้นตลอดชีวิตของนายมีแต่คนบอกว่านายยอดเยี่ยมมีแต่คนประทานทุกอย่างให้กับนายและตอนนี้นายอยากได้แชมป์ของพวกเรา แต่ใน Night of Champion นายไม่มีทางได้มันไป รู้ไหมว่าทำไมเพราะนายไม่ได้ดีกว่าพวกเรานายไม่ได้ดีไปกว่าอูโซด้วยซ้ำอูโซวิ่งเข้ามาอัดเควินโอเว่นกับเซมิเซนนะครับแต่ว่าโรมันเลนเนี่ยด่าอูโซว่าออกมาทำไมเขาไม่ได้เป็นคนสั่งให้ออกมานะครับแต่พอโรมันเดินไปชนโซโลเนี่ยก็ยึกยักจนเดินหนีไป ตัดภาพมาที่บัตรไลน์กลับมาที่หลังฉากนะครับโรมันเลนบอกว่าพวกนายทำบ้าอะไร พวกนายบอกว่าพวกนายทำเพื่อพวกเราแต่เหมือนพวกนายทำเพื่อตัวเองมากกว่า ฉันไม่ได้บอกให้พวกนายออกมา ฉันมีบางอย่างที่จะต้องพูดกับพวกมันฉันเสียเวลากับพวกโง่นั่นเพราะว่าฉันมีบางอย่างที่อยากจะพูด แต่ฉันไม่ได้พูดเพราะว่าพวกนายอยากทำอย่างที่พวกนายต้องการใช่ไหม นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเราพยายามทำฉันคือคนวางแผนทุกอย่างเข้าใจไหมไสหัวออกไปจากห้องได้แล้ว ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ Brawling Brutes เจอกับ Pretty Deadly ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยครับทุกคน ทางของ Pretty Deadly เนี่ยยังคงมีเอกลักษณ์ของตัวเองได้ดีนะครับ ทั้งการเข้าออกที่ต่อเนื่อง การปั่นประสาทระหว่างแมตช์ทำให้มันดูมีความเป็นแท็กทีมอย่างชัดเจนนะครับ และอาจจะเป็นเพราะว่าทาง Pretty Deadly เนี่ยมีความเป็นทีมมากเกินไป มันก็เลยทำให้ทางฝั่งของ Brawling Brutes เนี่ยทำอะไรก็ดูผิดไปหมดนะครับ ทั้งจังหวะการโต้กลับ การใส่ท่า การทำ combo ต่างๆ คือมันอาจจะไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้า Pretty Deadly ได้ปล้ำกับลีกแท็กทีมจริงๆอ่ะ มันคงจะสนุกมากกว่านี้นะครับ ตอนจบ Pretty Deadly ใส่ double team เอาชนะไปได้ คู่สองนะครับอาสุกะเจอกับเซเลนาเวกาตัวแมตช์ค่อนข้างแย่ทุกคน คือด้วยความที่อาสุกะเนี่ยมันดีดมาก มันเด้งไปเด้งมา และเซเลน่าเองก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ ตัวแมตช์มันก็เลยดูมีจังหวะแปลกๆที่เอ่อไม่เข้ากันให้เห็นอยู่ตลอดนะครับ รวมทั้งการ sell ท่าที่แปลกประหลาดของอาสุกะเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เพี้ยนเข้าไปอีก ตอนจบเนี่ยอาสุกะใส่ submission เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์นะฮะเบียนก้าแบแลเนี่ยเปิดตัวออกมาไล่อัดอาสุกะก่อนที่จะโดนพ่นน้ำเขียวใส่ไป ตัดภาพมาที่รายการ Grayson Waller Effect นะครับ วันนี้เนี่ยมีแขกเป็น เอ เจ Styles Grayson Waller บอกว่าทุกๆท่านขอต้อนรับสู่รายการ Grayson Waller Effect ตอนแรกใน SmackDown แขกของเราคืนนี้เขาจะเจอกับเซธ โรลลินเพื่อชิงแชมป์โลกคนต่อไป เอ เจ Styles เอ เจ Styles เปิดตัวออกมานะครับ Grayson Waller บอกว่าเอาล่ะ ย้อนกลับไปในตอนที่นายไล่กระทืบฉันใน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ย นายเคยบอกฉันว่าพยายามเป็นเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้เนี่ยฉันเชื่อแล้วว่านายพูดถูก ทุกอย่างที่นายทำมาเนี่ยมันทำให้นายสมควรได้เป็น Hall of Fame ของที่นี่ และนายอาจจะได้เป็นแชมป์คนแรกของเข็มขัดเส้นนั้น มันมีความหมายกับนายยังไงบ้าง เอ เจ Styles บอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาฉันได้รับบาดเจ็บ มันเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดในสายอาชีพของฉัน ฉันเอาแต่คิดว่าฉันจะกลับมาได้ไหม แต่หลังจากที่ฉันหายดี ฉันกลับมาฝึกอีกครั้ง พยายามมากเท่าที่ฉันเคยทำมา เพราะฉันรู้ว่ามันจะมีโอกาสในสักวันหนึ่ง และโอกาสนั่นคือโอกาสในการเป็นแชมป์โลก ฉันต้องการมันมากกว่าอากาศที่ฉันหายใจซะอีก แต่เซธ โรลลินเขาเองก็เป็นนักมวยปล้ำที่ดีเยี่ยม แต่ว่าเขายังไม่พร้อม คนที่พร้อมคือฉันคนนี้ เกรซันวอลเลอร์บอกว่าแมตช์นี้เนี่ยจะเป็นแมตช์ที่ทุกคนจับตามองอย่างแน่นอน เอาละเอาละฉันขอลองประกาศทำนายผลมวยปล้ำแมตช์นี้สักหน่อย และผู้ชนะคนใหม่ของ World Heavyweight Champion Seth freaking Rollins เอ เจ Styles กับ Grayson Waller ยืนมองหน้ากันนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ Street Profit เจอกับ Rick Boogs แล้วก็ แอล เอ Knight ตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน คือเอาบูธมาโชว์พลังเฉยๆอะยกไปยกมา สองสาม ทีนะครับ แล้วก็มีspot นิดหน่อยแล้วก็จบแมตช์ ตอนจบนะครับ Street Profit เนี่ยใส่ double ท่าไม้ตายเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ แอล เอ Knight กระทืบ Rick Boogs ตัดภาพมาที่คาเมรอนกรามนะครับ ถูกสัมภาษณ์หลังจากที่เอาชนะบารอนคอร์บินมาได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คาเมรอนกรามบอกว่า ฮ่าฮ่า <laughs> ตอนนี้เนี่ยฉันเหมือนอยู่ในฝันเลย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเอาชนะบารอนคอร์บินไปอย่างง่ายดายและฉันจะก้าวต่อไปจนถึงจุดสูงสุด เพราะว่าฉันจะ to the moon <laughs> แต่ภาพมาที่คาร์เรนคอสนะครับ คาร์เรนคอสบอกว่า พวกเขาบอกว่าการพิพากษาเนี่ยคือภาพลวง แต่ไม่ใช่กับฉัน เพราะว่าฉันคือการพิพากษาที่แท้จริง สกาเลตเปิดไพ่มาเป็น เอ เจ Styles นะครับ ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับอัลบาไฟไอราดอนเจอกับวาเลนติน่าฟอร์ลอนแล้วก็ยูริซาลีออนนะครับอัลบาไฟกับไอราดอนเนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่ราคิวโรดิเกสนะครับ เจ้าตัวเนี่ยถูกปลดแชมป์เนื่องจากลีฟมอร์แกนได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถขึ้นปล้ำได้นะครับราคิวโรดิเกสบอกว่าการเป็นแชมป์เนี่ยคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของฉัน แต่การที่ลีฟมอร์แกนเจ็บเนี่ยมันทำให้ฉันต้องเสียใจมากๆ Damage Control เข้ามาในฉากนะครับ Damage Control บอกว่าเสียใจงั้นเหรอ เธอก็ทำให้ดาโคตะได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเธอต้องหาคู่หูหน้าโง่คนใหม่เข้ามาเพื่อมาเจอกับพวกเรา ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับออสตินเทียรี่เปิดตัวออกมาออสตินเทียรี่บอกว่า พวกนายก็รู้นี่ว่าใครคือออสตินเทียรี่ แต่ฉันต้องบอกว่าการที่ฉันมา SmackDown เนี่ยฉันคาดหวังว่าจะได้รับความเคารพมากกว่านี้ แล้วดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันโดนรุมกระทืบจากอดีตแชมป์โลกสองคนบ๊อบบี้แลชลีย์และเชมัสพวกมันจะต้องร่วมมือกัน เพราะว่าพวกมันเนี่ยรู้ว่าฉันสามารถเอาชนะ และจะกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ได้ แต่ว่านะ ฉันพยายามคิดว่าทำไมแลชลีย์จะต้องตามฉันมาด้วย ตอนที่อยู่ Raw เนี่ยมันเข้าใจได้ เพราะว่าเขาอยู่ที่นั่นตอนที่ฉันเปิดตัว แต่พอฉันย้ายมา SmackDown มันก็ย้ายตามมาอีก ฉันว่าฉันเข้าใจได้ มันคงอิจฉาฉันแหละ แต่เชมัสฉันคิดว่าเราเหมือนกันซะอีก เราเจ๋ง เราเท่ เราเอาชนะจอห์นซีน่าได้เหมือนกัน แต่ว่าฉันเอาชนะซีน่าได้ในปีนี้นะ แต่แบบเชมัสนี่น่าจะย้อนไป สิบสอง สิบสาม ปีที่แล้วโน่นมั้ง เชมัสเปิดตัวออกมาถีบปากเทียรี่กองไปนะครับ ก่อนที่จะกลับไปหลังฉาก ตัดภาพมาที่อูโซกับพอลเฮแมนนะครับ พอลเฮแมนบอกว่าอูโซฟังนะ ท่านหัวหน้าเผ่าเนี่ยยกโทษให้กับพวกนายแล้ว แต่คืนนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ออกไปด้วยกัน พวกนายต้องเข้าใจว่าเขาจะต้องวางตัวให้สมกับการเป็นท่านหัวหน้าเผ่า และท่านเองเนี่ยจะต้องวางแผนเพื่อการชิงแชมป์ต่อไป ดังนั้นเนี่ยจะออกไปมั่วซั่วไม่ได้ แต่ไม่เอานะพวก พวกนายเจอแค่ แอล ดับเบิลยู โอ นะ พวกนายสามารถเอาชนะได้อยู่แล้ว เพราะงั้นทำให้แมตช์นี้เนี่ยไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นการ spoil คู่ ห้า นะครับ แอล ดับเบิลยู โอ เจอกับ Bloodline ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคน มันเป็นแมตช์ที่สู้กันไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็มีความหนักหน่วงพอสมควรนะครับ แต่ละช็อตที่ทำออกมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีไม่น่าเกลียด มีการพลิกกลับไปกลับมานะครับ และการออกมาของเรมิซิโอเนี่ยก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในแมตช์เช่นเคย แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ตอนจบเควินโอเว่นกับเซมิเซนเข้ามาป่วนทำให้ แอล ดับเบิลยู โอ เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ หลังจากความพ่ายแพ้ของอูโซนะครับ โซโลจะออกไปจัดการ แต่ว่าโรมันเรนเนี่ยห้ามเอาไว้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกเกรซันวอลเลอร์จัดรายการหาเรื่อง เอ เจ Styles เหตุการณ์ที่สองนะครับ แอล เอ Knight กระทืบริกบูธ เหตุการณ์ที่สาม คาเรนคอสเนี่ยมีเป้าหมายใหม่เป็น เอ เจ Styles เหตุการณ์ที่สี่นะครับ ราคิว โรดริเกสเนี่ยถูกปลดแชมป์เนื่องจากลีฟโมแกนได้รับบาดเจ็บ และจะไปหาแชมป์ใหม่ใน Raw นะครับ เหตุการณ์ที่ห้า เชมัสออกมาเตะปากออสตินเทียรี่ และเหตุการณ์ที่หกครับ โรมันเรนไม่พอใจที่อูโซแพ้ในคืนนี้ สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับ คู่แรก บอลลิงบูธเจอกับพิตตี้เดลลี่ พิตตี้เดลลี่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สอง อาสุกะเจอกับเซเลน่าเวกานะครับ อาสุกะสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม สตรีทโปรฟิตเจอกับริกบูธแล้วก็ แอล เอ Knight สตรีทโปรฟิตสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ อัลบาไฟไอลาดอนเจอกับวาเลนติน่าฟอร์ลอนแล้วก็ยูริสะริออนนะครับ อัลบาไฟกับไอลาดอนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า แอล ดับเบิลยู โอ เจอกับบัตไลน์นะครับ แอล ดับเบิลยู โอ สามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์วันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะ คือมันมีเนื้อเรื่องเต็มไปหมดนะครับ อย่างอาสุกะ อัลบาไฟ แอล เอ Knight อะไรเงี้ย เป็นพวกแมตช์เนื้อเรื่องหมดเลยนะครับ มันเลยไม่ได้เน้นไปที่คุณภาพของแมตช์ คือมันมีเพื่อที่จะต้องการเล่าเรื่องต่อไปมากกว่านะครับ ส่วนแมตช์ที่ปล้ำกันจริงจังเนี่ย อย่าง Pretty Deadly แล้วก็ แอล ดับเบิลยู โอ เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตัวแมตช์ถือว่าใช้ได้เลย คือมันอาจจะไม่ได้เดือดมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ต่อที่ เอ่อผมประทับใจนะครับ แม้มันจะเป็นช่วงสั้นๆก็เถอะ ก็คือ Alba Fyre นี่แหละนะครับ ด้วยการปล้ำที่จริงจังของนางเนี่ย มันทำให้เห็นว่าการปล้ำของนักมวยปล้ำหญิงเนี่ยมันดูมีความเป็นมวยปล้ำมากขึ้นนะครับ เป็นแบบเดียวกับเบกกี้ลินช์ ลีอาริบลีอะไรพวกนั้นนะครับ ที่เน้นการปล้ำมากกว่าการแต่งตัวเซ็กซี่หรือการใช้ท่าทางที่หวือหวาเท่านั้น ยิ่งพอมาอยู่ในลีกแท็กทีมเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลีกแท็กทีมของฝั่งหญิงมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะเนื้อออกไหมมันมีซันยาดีเวล เชลซีกรีน มันมีลอนด้าราซี่เอ่อเชน่าเบสเลอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มันมันมีเอ่อราคิวโรดิเกสที่ที่ปล้ำโอเค แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่นักอยู่ในนั้นนะครับ เราก็เลยมองว่ามันมีตัวเลือกที่ดีเพิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วก็ต้องรอดูกันว่าเอ่อคาทาน่าเชนกับเคนดินคาร์เตอร์เนี่ยจะได้ออกมาโลดแล่นเมื่อไหร่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสองคนนี้น่าจะถูกย้ายขึ้นมาค่ายหลักแล้วนะครับ ต้องมาดูกันว่านางอยู่ Raw หรือว่าหรือว่า SmackDown อันนี้ผมจำไม่ได้ ถ้าสองคนเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าลีกแท็กทีมหญิงอาจจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับจากการปล้ำของสองคนนั้น เพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ปล้ำแท็กทีมได้สนุกมากๆ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับวันนี้เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องหลักๆอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เรื่องนะ เรื่องแรกเนี่ยนะครับก็คงเป็นเรื่องของบัตไลน์นี่แหละ ที่เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยโรมันเรนควบคุมอะไรไม่ได้เลยทุกคนทั้งอูโซทั้งโซโลนะครับอารมณ์แบบว่าถ้าเจ้าตัวเดินพลาดนิดเดียวเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับมันเลยต้องมีการออกซ้ายออกขวาเลี้ยวนั่นเลี้ยวนี่พอสมควร หมายถึงว่ามันต้องใช้ลูกเล่นเยอะขึ้นมีความกดดันที่แตกต่างไปนะครับ ซึ่งยิ่งพอช่วงท้ายนะครับที่เราจะเห็นโซโลสกัวเนี่ยออกไปจัดการอูโซก็ยิ่งถือว่าเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยใน Bloodline มีการไม่ไว้ใจกันอย่างมาก ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ แอล เอ Knight ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันง่ายดีทุกคน ถึงแม้มันจะงงๆไปหน่อยว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ Rick Boogs มาจับคู่กับ แอล เอ Knight มันตอนแรกมันอยู่กับอะไรอัตไม่ใช่หรอทำไมแยกกันมาซะได้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการปูเนื้อเรื่องที่ง่ายดี อารมณ์แบบง่ายๆเลยและแบบจบๆไป เอามาคู่กันหักหลังกันไปเลยจบๆ เพราะว่ายังไง Rick Boogs กับ Elias เนี่ยก็ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักที่คนจะสนใจอยู่แล้วนะครับ ส่วนในด้านของแชมป์แท็กทีมหญิง อันนี้เนี่ยคือลีฟมอร์แกนได้รับบาดเจ็บจริงๆนะครับ น่าจะพักหลายเดือนแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่นะครับ ไม่แน่ใจว่าไหล่หลุดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยต้องปลดแชมป์นะครับ แล้วก็มาหาคู่แท็กทีมคนใหม่ ซึ่งมันอีก สอง สัปดาห์ใน Raw อ่ะทุกคน เราคิดว่าอาจจะไปชิงกันหลัง Night of Champion ด้วยซ้ำนะครับ ถามว่าโอเคไหมเอ่อมันก็โอเคแหละ แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมเฉยๆอะไม่รู้สึกว่าใครได้แล้วมันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องสุดท้ายนะฮะเรื่องของออสตินเทียรี่กับเชมัสอันนี้ก็เป็นการปูเรื่องที่ง่ายเหมือนกันนะครับออสตินเทียรี่ออกมาด่าเชมัสออกมาถีบ สร้างเรื่องราวกันไปไม่หลุด character ของทั้งคู่นะครับตอนนี้เนี่ยเรามองว่าชูอ่าเชมัสนะฮะอาจจะถูกจับเป็นตัวชูโรงของ SmackDown แหละ เหมือนกับที่กุนเทอร์เคยทำเอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกุนเทอร์ย้ายไปอยู่ใน Raw เพื่อสร้างคุณภาพแมตช์ที่ดีใน Raw และให้เชมัสอยู่ที่เดิมเพื่อสร้างคุณภาพเพื่อสร้างคุณภาพแมตช์ที่ดีที่นี่นะครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่า เรื่องนี้มันถูกรอมานานเกินไป มันจริงๆมันไม่ต้องรอให้กุนเทอร์โผล่มาก็ได้นะครับถึงจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะว่าเอาจริงๆดรูแมคอินไทร์กับเชมัสอ่ะสามารถทำเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วสองคนนั้นเนี่ยสามารถปล้ำได้อย่างยอดเยี่ยม แมตช์รุนแรงสนุกสนานนะครับทุกแมตช์ที่ สอง คนนี้ได้ถ้าได้ปล้ำอย่างเต็มที่นะตัวแมตช์ถือว่าออกมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละไม่ใช่ลูกรักทำอะไรก็ผิด ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า SmackDown เนี่ยเนื้อเรื่องมันมันเริ่มที่จะมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆ หลายๆ คนแล้วนะครับก็ต้องมาติดตามกันว่าเนื้อเรื่องต่อๆไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราคิดว่ามันคงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้าไปใน Night of Champion แล้วแหละนะครับใน Night of Champion มันน่าจะมีตัวครบและไอ้พวก แอล เอ Knight ไอ้พวก Austin Theory Sheamus อะไรเงี้ยไม่แน่นะครับ Austin Theory กับ Sheamus เนี่ยอาจจะไปเจอกันใน Night of Champion ก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของแชมป์ ยู เอส เข้ามาเป็นเดิมพันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าคนอื่นๆ คงไม่ได้มีอะไร แอล ดับเบิลยู โอ เอ่อ แอล เอ Knight เอ่อ Cameron Grimes อะไรพวกนี้ผมว่าก็คงรอไปเจอนู่นน่ะหลัง off Night of Champion นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี